ฮัลโหลเธอ
เออมึงว่าไงมีอะไรวะ
คือ เมนเขาไม่มา
ฮะ
สามเดือนแล้วนะ
แล้วมึงบอกกูไหมเนี่ย
เอ้า เธอพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ ก็วันนั้นที่เรา
เอ้า
ใครอะ
อยู่ด้วยกันไง
วันไหนวะ
ก็วันนั้นน่ะต้องให้พูดด้วยเหรอ
กูไม่เคยอยู่กับมึง
ใครพี่จะ
เฮ้ยพูดแบบนี้คือจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ
อะไรของมึงเนี่ยแฟนกูเข้าใจผิดหมดแล้วไอ้
เดี๋ยว นี่ใครเนี่ย
กูเต็มไง
เอ้าไอ้เหี้ยกูกูโทรผิดคน เออ มึงมึงไม่ต้องไปบอกมันนะเดี๋ยวกูคุยกับมันเอง
เออไอ้เชี่ยมึงโทรผิด ได้ได้กูไม่บอกมันหรอกไอ้เชี่ยเอ้ยบ้านเกือบแตกมึงเช็คดีๆนะเว้ยโทรหาใครอ่ะ
เอ้ามึงเออกูขอโทษกูขอโทษเออเออแค่แค่นี้แหละเดี๋ยวกูโทรหามันเอง
เออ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 
อะไรเนี่ย
เขาโทรผิด กูจะไปโทรบอกไอ้แบงค์ ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่ วันนั้นพี่ไปทำงานจริงๆเออ
พี่ไปทำงานจริง พี่ไปทำงานจริงๆอะไร
เอ้าก็พี่ไปทำงานจริงๆวันนั้นอ่ะ
แล้วทำไมร้อนตัว ถ้าไม่ใช่อ่ะ
มันจะโทรมาเรื่องไอ้แบงค์ไม่ใช่พี่
ตัวแปลกๆเนี่ยทำไมพี่ต้องร้อนตัวด้วยตอนแรกหนูก็คิดว่าพี่ไอ้นี่แล้ว
คลิป TikTok และนี่คือรายการจุ๊บแก โอ้โอ้ใช่
ใช่ปะเนี่ยทำไมร้อนตัวแปลกๆตอนแรกก็เชื่อตอนแรกก็คิดว่าเพื่อนโอ้
อ่ะดูหนู หนูเอาดาบมาทำไมเอาไปเก็บเลยนะอันตราย อุ้ยอุ้ยอุ้ยของแท้ของแท้สมุไรสาว รายการจุ๊บแก ไอ้เหี้ยกูเกือบตายแล้วไหมล่ะมึง